สวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมส์สลิกอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับ มาเสียตังค์กันอีกแล้วนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟด้วยนะครับนะเจ้าของ ID นะครับที่ ส่งให้เจมเปิดนะครับนะ ก็ Serial Product เนี่ยพี่ก๊อฟเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เรามาเติมซื้อ This is the moment package นะครับนะ
Wow.
นี่เลยนะครับนะก็เป็นกล่องครบรอบ 5 ปีของทาง FIFA Online 4 นะครับนะ Anniversary Special นะครับเป็นการ์ดลุ้นบวก 8 นะแล้วก็มีการ์ดไอคอน มีเงิน 20,000 นะครับมีการ์ดกันแตกนะครับการ์ดป้องกันการอัปเดต อัปเกรดดิ มาไม่พูดท่านทำเพลงครับไปซื้อเลยฮะ1กล่องครับ แล้วตอนนี้คือ Star Point เราเหลือ 200,000 นะครับเมื่อกี้เจมขออนุญาตพี่ ก๊อปไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันใกล้จะรีละอ่ะซื้อไปเลยแล้วกันนะฮะ บวกกับที่เราเติมไป 1,500 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นแลกเชลด้วยนะครับนะ100 350 1,000 นะ200 500 1,500 นะไปเติมกันได้นะครับ วันนี้ 1,500 บาทนะ อ่ะเราไปเปิดการ์ดตังกันก่อนเลยนะครับ การ์ดตังนี่ 20,000 เปิดให้หมดฮะ บวก8ลั่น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 หาเรื่องเสียเงิน อุนาสปอร์ตไลท์ก็น่าใช้อยู่นะกองหน้า อาทิตย์หน้าน่าจะมาดูเจมส์ลิกได้อยู่แต่วันที่2ก็หายไปละแมชชินเลยต้องไปเป็นแค่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดือนเดียวน่ะเดี๋ยวก็กลับมา มาโค้ชฝึกฝนครับอ่ะเปิดสนามโอ้โห เฟี้ยวนะเนี่ยมี First Touch ด้วยครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้โค้ชฝึกฝนของอะไรกันนะครับ Special Coach โอ้โห เสียดายว่ะท่านี้อันแรกเป็น First Touch นะเฟี้ยวเงาะ จบกัน First Touch ไม่มาว่ะ โอ้โหถ้าอันนี้ก็เป็น First Touch นี่ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะอันนี้แต่ไม่ใช่นะครับ เอาหมดไม่สนลูกใครสวัสดีครับคุณพี่เจมส์คนดีมือสะอาดนะ เดี๋ยวก็รู้ อ่ะ กล่อง อ๋อ เดี๋ยวเจมส์ขออนุญาตนะ ไอพวกการ์ดแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเจมขออนุญาตแบบติ๊กแล้วก็เปิดทีเดียวไปเลยแล้วกันนะครับนะ จะได้ไม่เสียนาฬิกาฮ่าเสียเวลา เลือกเปิด7อันครับไปครับ บวกเกตีปากเลยบวก7ลั่นลั่นบวก8ดิโอ้โห มิโลสลาฟโคเซ่ฮะ ตี Best of World Cup นะ สวดมนต์รอเลยครับ พัดลมบ้านผมไปอยู่บ้านพี่ได้ไงใช่เหรอเหมือนกันเลยเหรอ <laughs> สวัสดีครับคอนเต้ของพี่โทนี่น่า Slurpee อย่างนี้แม่งหายากแล้วอะ แถวบ้านแม่งก็ไม่ค่อยมีละ ไปกันต่อกันที่การ์ดไอคอนแล้วกันนะครับนะการ์ดไอคอนเอาเป็นใบนี้แล้วกันนะ ใบนี้ก่อนนะครับนะ icon pack overall 105บวก let's go let's go bro โอ้โหฟูครับ เป็นลีโอ เฟอร์ดินานด์ครับ 6,800M นะ ใบนี้สวยว่ะ icon pack overall 105ครับ let's go ฮะ let's go ฮะฟู บายฮะฟู โอ้โห ลิมาเน่นครับ 1,000M มาโอ้โห เธอ โหเธอเค็มปีเลย อ่ะ ไอคอนอีกใบหนึ่งฮะ let's go ครับ ไอคอน overall 108 บวกนะ โอ้ R9 สมพรปากวะ ใบนี้แหละ R9 ไป let's go ไฟมา อิตาลีซีเอ้ย มารินี่เหรอ ใช่ปะ โอ้โหฟรังโกบาเลซี่ครับ113ฮะ ไฟแรกของวันนี้ฮะ จะได้ถือว่าโอเค113นะ แถวบ้านมี3เซเว่นไม่มีสักที่ เอ็นดูชิบหาย คนอยากกิน ดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับ ดีครับพี่ชาย ผมไม่ขอ Slurpee นะ ผมขอละเมอ อยากได้บวก8พญาหงส์ผมถ้าได้บวก8ได้ไม่มีปัญหา ขอแบบล้าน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 บวกบวกได้ไหมขอเยอะเกินไปปะขอแค่แบบล้านล้านอ่ะได้ปะ จัดให้เจมเล็กหน่อยได้ปะ ไปกันที่ 99 ก่อนแล้วกันนะครับนะ การันตีบวก5นะครับ HGRTN นะ 23 Hero 22 UCL นะ Best of World Cup เฮ้ยโหเองก็ดีเลยเกิน ดีเลยเกิน เฮ้ยเฟอร์ดินานด์เฉย แลนกิ๊กก่อนถ้า full แมนยูพี่คิดว่าได้นะ เจมคิดว่าเล่นได้นะครับนะ ถ้า full แมนยูนะ ไปครับ โอ้โหพูอ่ะ มาเตโอโควาซิชครับนะว่าที่นักเตะใหม่ของเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1,300M ครับ ซีดานแคปจงบังเกิด สาธุ สาธุ นี่แล้วกัน ก็ไป 315 ครับ overall 100บวก โอ้โห HG ว่ะ โอ้ซา ซาเซเบงซา อันนี้กิจกรรมกล่อง 1,500 บาทครับนะกิจ ไม่เขาเรียกว่าอะไร กล่องครบรอบ 5 ปีนะครับที่ซื้อมานะ มาครับ การันตีบวก5 OR 100ครับไปครับ HG RTN แล้วก็ 23 ฮีโร่ครับ Let's go โบ โอ้โหพูว่า HG EVOB ฮะ 1,990 โถเธอเขาเรียกออเดอร์ มาที่เหลือก็เป็นการ์ด ลุ้นบวก8แล้วนะครับ ทั้งหมด 7 ใบ นะครับ ไปกันที่ 90 ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับนะ OR 90 สเปอร์ดิวแรกมาแล้วใครวะเนี่ยเวนบายมันคือใครวะเนี่ย เลชชี่ HG เป็น EVOB ดิไม่ใช่เลชชี่ R9LN บวก8โอสาธุครับนะ ซี31ท่านด้วยนะครับนะ multi-class overall 90บวกบวก5ถึง8 Let's go ครับไป ไปครับโบ ไปครับโบ โอ้โห โบ เซ็ง จึงฮู้ เซ็งจิงฮู้แต่กูเนี่ยเซ็งจังฮู้แฮะ ไข่ครับเนี่ย 500M น่ารักจังวะ โอ้ยผมบวก8กูจะร้องไห้ เอาเป็นปีนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ6ถึง8นะครับ EBS EBS MC ครับ 3 2 1 ไปครับผม E21 E21 มีไฟ สวีเดน โอ้โห ใครวะ ลินเดเลิฟเหรอ พี่เลิฟเหรอ ลินเดเลิฟบวก 85,000 วิกเตอร์แต่ถอยนิดหน่อย ลินเดเลิฟฮะ โอ้โห ไฟที่สอง แต่ราคาตะบูตะบี้จังวะ พี่เลิฟกูก็มาฮะ ลั่น ลั่นลั่นกูนี่หัวจะปวดลั่น 3-8 ครับ BTB Cap BOE 21 EBS ขอเป็น BTB บวก8ลั่นลั่นจัดไปฮะ BTB มา โอ้โห แค่พูอ่ะ วิกเตอร์บาย่าไอ้สัตว์เอ้ย มึงกับกูนี่ตั้งแต่ออนไลน์3แล้วนะ อ่ะ ตั้งแต่ออนไลน์3แล้วนะ วิกเตอร์บาย่าเนี่ย โอ้โห 4,390 M ฮะ ถ้าพี่เจมไม่คุ้มใช้อำนาจสั่งปลด GM เลยครับ พี่ว่าจะปิดเกมเลยอ่ะ พี่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร หัวล้านเมสันเมาส์จะได้ไหมแม่งเอ้ยแมนยูกับเมาส์นี่นานที่เป๋ง ไปปิดสักที โอ้โห ยื่นให้ตั้งเยอะเชลซีบอกกูไม่ต้องกูต้องการมากกว่านี้ มาครับ ทูวิกเตอร์ โอ้โห แคป EBS BOE 21 MCUP OR 97 บวกบวกนะ 5-8 ครับ Let's go โบไปครับฟู E 21อีกแล้ว โอ้โห เดนนี่วอช วอร์ดวัดเนี่ยแหละ ไม่วอร์ดก็วัดเนี่ยประมาณนี้นะครับนะของบาเลนเซีย ราคาเป็นมิตร มิจฉาชีพ โอ้โห บาย่าลูกรักเกมครับ เปิดกันได้ทุกช่อง โอ้โห เฮียแม่งล็อกปะวะ เอาเป็นปีนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ขอลั่นๆให้เจมส์ลิกหน่อยวะ เอาแบบลั่นแบบ เปิดแล้วแบบ เซิร์ฟพังไปเลยอ่ะ อ๋อเมื่อกี้แดเนียลวาร์ดขอบคุณครับ ปกติรู้จักแต่เจสซี่วาร์ด <laughs> มา LN ลั่นๆให้พี่หน่อยวะ ดุดันไม่เกรงใจใคร กดที่มุมขวาบนไปครับ LN LN โอ้โห LL อ่ะ โอ้โห ลูก้าโจวิกบวก 7,800 อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยเจมส์ลิกปวดหัวครับ แวดมันเป็นญาติพี่แจ๊ดแวดสปุกนิกปลาเปียงปุ๊กปุ๊กอะไรอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สวัสดี32ท่านด้วยนะฮะ คือ2ใบเนี้ยคือต้องลั่นแล้วนะ คือบังคับลั่นแล้วนะ2ใบเนี้ย ของดีมันอยู่2ใบท้าย เองก็พูดมีเหตุผล ไปครับ LN BTB FA LL Spotlight Overall 98บวกบวก6ถึง8แล้วนับ3นับ2นับ1ไปครับ หุยสปอตไลท์ ไฟมา โอ้โห CB คูลิบารี่เหรอ ใช่ปะ โอ้โห โอ้โหคูลิบารี่ครับ โอ้8ให้กูก็ไม่ได้นะ โอ้โห คูลิบารี่ฮะ 29,000 M ครับ โอ้โห เพิดอยู่ในตู้แม่ แบ็คแฮมบวก8โอ้ไม่รู้งั้นเจมขอเช็คราคาคูลิบารี่หน่อยวะ ถ้าบวก8โอ้โห 5-6 แสนเด้อ โอ้ฮาฟูนะ แต่ได้ไม่แปดใช่พี่ ราคาโคตรดีเลยอะ8ก็ไม่ได้อนาคตของเกมอยู่ที่ใบนี้นะ ถ้าเจ๊งนะ กูสั่งปิดเซิร์ฟเลย แม่กูว่าเกาไม่พักเลยเนี่ย ไม่ในถุงหมดแล้วเหรอแม่
เออ
มา6ตัว
นมก็หมดเพื่อนก็เต็ม
สกปรกเฉย จะได้ไม่8ฮะแบ็คแฮมบวก8มาลั่นๆเลยนะมา ขอบวก8ไว้ก่อนนะอะใบเนี้ยขอบวก8มีไฟมาให้ได้ลุ้นหน่อยตัว แต่ขอละลั่นแล้วขอละลั่นด้วยแล้วกันนะ ขอได้มุ้ย ขอละลั่นได้มุ้ย
นมนี้ใส่ขวดได้เลยป่ะ
อันนี้ขวดใหม่แม่
นี่ใส่ได้เลยเฮีย
ใช่ใช่ มาครับ Multiclass แม่กดให้หน่อยกดอันนี้
กดไหน
อันนี้กดคลิกลงไป ไปครับ Let's go Let's go ครับ โอ้โห บัว BTB บวก7ครับ 6,700 โอ้โหเธอแม่กดเนี่ยเรียบร้อยฮะ ให้แม่กดฮะ โถเธอ
แม่ไปแล้ว
บารมีแม่ครับ แม่ไปแล้วครับ เรียบร้อยฮะโอ้โห เราได้ M มาประมาณสัก 20,000 กว่ามั้ง ใช่ไหมน่าจะประมาณ 20,000 กว่านะ อันนี้คือนักเตะที่เปิดได้ครับนะ 1,500 บาทครับแม่ เท่าไหร่วะเนี่ย 30,000 45,000 60,000 70,000 ตีไปสัก 7-8 หมื่นครับนักเตะนะ เกือบแสนน่ะ 90,000 ถึง 100,000 M นะครับใน กล่อง 1,500 บาทนะครับนะกล่อง special ครบรอบ 5 ปี FIFA ONLINE4 นะครับนะสุดท้ายมันก็อยู่ที่ดวง นะครับนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้เจมส์สริกด้วยนะจ๊ะ